คุณผู้ชมครับมีหลายท่านถามผมมามากมายเลยนะครับว่าเมื่อฟังผมพูดแล้วเนี่ยก็เริ่มอยากจะมาใช้เจ้ารถไฟฟ้าบ้างแล้วเหมือนกันแต่ติดปัญหาอยู่ที่ว่าไม่มั่นใจเลยครับว่าบ้านของคุณผู้ชมเนี่ยจะสามารถติดตั้งเจ้าอุปกรณ์ที่เรียกว่า Home Charger ซึ่งเอาไว้ชาร์จเจ้ารถไฟฟ้าได้หรือไม่ได้มีข้อกำหนดยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับแต่ว่าเนื่องจากเราเนี่ยมันเป็นคนรักธรรมชาตินะคุณผู้ชมจะให้ขับเจ้ารถคันนี้ไปเนี่ยมันก็ไม่ได้บรรยากาศนะคุณผู้ชมจอดชาร์จไว้ที่นี่แหละเดี๋ยวเราไปเจ้าคันนี้กันครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พบกับผมคิมอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่มีความต้องการอยากจะใช้รถไฟฟ้าเหมือนกับผมนะครับแต่ว่ายังมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วบ้านคุณผู้ชมจะสามารถติดเจ้าอุปกรณ์ที่เรียกว่า Home Charger ที่ทางผู้จำหน่ายรถยนต์เขาจะแถมให้เนี่ยมันติดตั้งได้หรือไม่ได้นะครับจริงๆหลักใหญ่ใจความสำคัญเนี่ยมันมีอยู่เพียงแค่ว่าบ้านคุณผู้ชมเนี่ยมีกำลังไฟมากเพียงพอที่จะจ่ายให้เจ้า Home Charger ไหมนะครับถ้ามันพอก็ติดตั้งได้ถ้ามันไม่พอก็ติดตั้งไม่ได้แค่นั้นเองครับง่ายๆเลยแต่คำว่าพอหรือไม่พอเนี่ยจริงๆมันมีความสลับซับซ้อนอยู่ในตัวเองพอสมควรครับวันนี้ผมก็เลยปั่นจักรยานรอบหมู่บ้านเลยแล้วก็ดูทั้งสายไฟแล้วก็ มิเตอร์ไฟต่างๆเพื่อที่จะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่ามันมีข้อแตกต่างกันยังไงนะครับในตัวอักษรที่เขาเขียนไว้ที่มิเตอร์เนี่ยมันทำให้มันติดตั้งได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะรู้ว่ามันพอหรือไม่พอคุณผู้ชมต้องรู้ก่อนว่าไอ้เจ้า Home Charger เนี่ยมันกินไฟสักเท่าไหร่นะครับก็ต้องเล่าคร่าวๆนะครับว่าเจ้า Home Charger เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ชาร์จ EV ในโหมดที่3นะครับอย่างที่ผมเคยเล่าไว้ในคลิปที่ผ่านๆมานะครับ ทีนี้พื้นฐานสุดเลยเนี่ยของ Home Charger เนี่ยมันจะกินไฟอยู่ที่7กิโลวัตต์นะครับซึ่งเมื่อเราเปรียบเทียบแรงดันไฟของประเทศไทยก็คือ220 โวลต์นะครับก็จะพบว่ากระแสไฟที่เจ้า Home Charger ต้องการใช้คือ32 แอมป์คุณผู้ชมลองคูณกันดูนะ220 โวลต์คูณกับ32 มันก็จะได้ประมาณ 7,000 กว่าๆหรือว่า7กิโลวัตต์นั่นเองครับทีนี้32 แอมป์เนี่ยคุณผู้ชมจำไว้ก่อนนะจำตัวเลขนี้ไว้นะแล้วติดไว้ก่อนถามว่าพื้นฐานเลยคือ7กิโลวัตต์เอาแล้วทำไมรถบางคันบอกว่าสามารถชาร์จที่11กิโลวัตต์ได้22กิโลวัตต์ได้คุณผู้ชมก็ลองเอา7นะไปคูณกับ3ดูมันก็ประมาณ21ใช่ไหมปัดเศษอะไรต่างๆก็อยู่ที่ประมาณ22นั่นหมายความว่ารองรับกำลังไฟที่มากขึ้นแต่รถคุณผู้ชมก็ต้องรองรับด้วยเหมือนกันนะมันถึงจะรับไฟแรงขนาดนั้นได้แต่วันนี้เราพูดถึงในพื้นฐานที่7กิโลวัตต์กันก่อนนะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าสิ่งที่เราดูเนี่ยไม่ใช่ที่หลายๆคนติดปากที่เขาเรียกว่าหม้อไฟหม้อไฟนะครับคำว่าหม้อเนี่ยจริงๆมันหมายถึงหม้อแปลงนะครับซึ่งใช้แปลงจากกระแสไฟฟ้าแรงสูงนะครับมาสู่กระแสไฟฟ้าแรงต่ำซึ่งเราใช้กันเนี่ยนะครับแต่ที่อยากให้ดูวันนี้เรียกว่ามิเตอร์นะครับหรือว่าถ้าเอาให้เป็นคำศัพท์เป๊ะๆเลยก็เรียกว่าวัตต์ hour meter นะครับมันคือการวัดปริมาณนะครับ คำว่าปริมาณก็คือหมายถึงว่าเราไม่ใช่ว่าใช้ในขณะนี้ แต่ว่าเราใช้สะสมไปแล้วสักเท่าไหร่นะครับ เทียบง่ายๆก็คือเหมือนกับเวลาคุณผู้ชมไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันนะครับ หัวจ่ายเนี่ยมันก็จะมีตัวเลขหมุนติ้ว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 เหมือนกันเลยครับมิเตอร์ตัวนี้เหมือนกันเลยนะครับโอเค ถ้าคุณผู้ชมเข้าใจถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราไปชมบ้านหลังแรกที่ผมอยากให้ดูกันเลยนะครับสำหรับบ้านหลังแรกนะครับ ก็อยู่ในซอยบ้านผมเองนะคุณผู้ชม เอาละพอเรามาดูที่มิเตอร์นะครับ ก็จะพบว่ามันมี มิเตอร์แบบที่เรียกว่าจานหมุนนะครับสำหรับที่ชาวบ้านเรียกกันนะคุณผู้ชม ตัวแรกที่อยากให้ดูก็คือชื่อมิเตอร์นี่นะครับที่ผมบอก watt hour meter นะครับหน่วยเป็นกิโลวัตต์ hour นะครับข้อมูลถัดไปก็คือ 30 วงเล็บ 100 แอมแปร์นะครับหน่วย A นี่คือแอมแปร์นะครับมันก็คือกำลังไฟที่มิเตอร์ตัวนี้สามารถปล่อยให้กระแสไฟไหลผ่านได้โดยที่ตัวมิเตอร์เนี่ยไม่มีความเสียหายในระยะยาวนั่นเองนะครับพูดง่ายๆคือมันทนกระแสเท่านี้อ่ะตัวเลขข้างหน้าคือ 30 นะครับ 30 ตัวนี้เป็นกระแสไฟที่ตัวมิเตอร์ตัวนี้สามารถปล่อยให้กระแสเนี่ยไหลผ่านได้ตลอดเวลาเลยโดยไม่ต้องหยุดพักเลยก็ได้นะครับส่วนตัวเลขในวงเล็บเนี่ยเรียกว่าเป็น peak ampere นะครับก็คือสามารถที่จะทนกระแสสูงขึ้นไปถึงได้ขนาดนี้เลย แต่ว่าไม่สามารถที่จะทนได้ในระยะยาวนะครับอาจจะอยู่ได้สัก 2-3 ชั่วโมง แล้วก็ต้องทำการลดกระแสไฟลงมานั่นเองนะครับเปรียบเทียบยังไงครับคุณผู้ชม สมมุติในบ้านคุณผู้ชมเนี่ยมีอุปกรณ์ไฟฟ้าที่กินไฟเยอะๆเช่น Air Condition นะครับหรือว่าเครื่องทำน้ำอุ่นก็ตามนะครับแต่ว่ามันกินไฟสูงแค่เฉพาะตอนที่เราเปิดแรกๆใช่ไหมครับพอห้องเราเนี่ยอุณหภูมิมันเย็นลงแล้วเนี่ยแอร์มันก็จะทำการตัดการทำงานของคอมเพรสเซอร์มันก็จะกินไฟน้อยลง แบบนี้ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม สามารถใช้ตัวเลขในวงเล็บคือ 100 ได้เต็มๆเลยครับ ทีนี้กลับมาที่ตัวเลข 32 แอมป์ของ Home Charger ของเรานะครับคุณผู้ชม ถามว่ามิเตอร์ตัวนี้ 30 วงเล็บ 100 แอมป์เนี่ยเราดูที่ตัวเลขข้างหน้า หรือตัวเลขในวงเล็บครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ 32 แอมป์ของเครื่อง charger รถยนต์เนี่ยมันไม่เหมือน Air Condition นะคุณผู้ชม เพราะว่าตราบใดที่เราเสียบแล้วทำการชาร์จเนี่ยสมมุติว่าแบตเราหมดก้อนเลยครับจาก0ถึง 100%เนี่ยอาจจะกินเวลายาวนานถึง 8 ถึง 10 ชั่วโมงเนี่ยซึ่งตรงนี้ครับมันเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาคาดหวังว่าจะใช้ตัวเลขในวงเล็บนั้น ไม่ได้เสมอไปนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าตัวเลขข้างหน้าเนี่ย30เนี่ยถือว่าใกล้เคียงพอรับได้นะครับ เพราะฉะนั้นมิเตอร์ตัวนี้ครับ 30 วงเล็บ 100 ถือว่าติด Home Charger 32 แอมป์ติดได้ครับ ไปถึงบ้านหลังถัดไปนะครับคุณผู้ชม บ้านนี้น่าสนใจนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ บ้านนี้ตัวมิเตอร์เนี่ยนะครับอยู่ในตู้เหล็กที่เขามีการเปิดปิดได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม น่าสนใจนะ ผมก็ถ่ายทะลุกระจกเข้าไปข้างในอาจจะมองภาพไม่ชัดบ้างนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมดูในกรอบสีแดงที่ผมตีไว้นะ มิเตอร์ตัวนี้เป็น watt hour meter นะครับที่รองรับ 15 แอมป์ตัวใหญ่ๆนี่เห็นไหมครับ ที่ผมขีดสี่เหลี่ยมสีแดงไว้เนี่ยครับคุณผู้ชมเห็นคำนี้ไหม 3 phase 4 wire นะครับ นั่นหมายความว่าเจ้ามิเตอร์ตัวนี้ครับ มันรองรับระบบไฟ 3 เฟส มีสายไฟเข้าทั้งหมด 4 เส้นออกอีก 4 เส้น คุณผู้ชมดูเดี๋ยวใต้มิเตอร์เนี่ยโหอะไร 8 เส้นระยงระยางเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ากระแสไฟที่ไหลเข้ามาเนี่ยมันจะมีเพียงแค่ 15 วงเล็บ 45 แอมป์แต่ว่ามันมาทั้งหมด 3 เส้นครับ มันเหมือนสามัคคีกันช่วยกันทำงานนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นวิธีใช้ทำยังไงครับ บ้านไหนที่รองรับระบบไฟ 3 เฟสครับคุณผู้ชมก็ต้องไปแบ่งกันดูนะ เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่แล้วมันรองรับแค่เฟสเดียวเท่านั้นแหละครับ เช่นอะไรอะวิทยุโทรทัศน์พัดลมนาฬิกาผ้าห่มอะไรของคุณผู้ชมเนี่ยเฮ้ยผ้าห่มไม่ใช่สิ ก็คือสมมุติว่าบ้านคุณผู้ชมเนี่ยมี 2 ชั้น อาจจะเป็นชั้นบนต่อสายไฟเฟส 1 เข้า ชั้นล่างต่อสายไฟเฟส 2 เข้า ห้องครัวใช้สายไฟเฟส 3 ไฟส่องสว่างมาเปลี่ยนมาใช้เฟส 1 แอร์ห้องนอน 1 ไปใช้เฟส 2 อะไรแบบนี้ครับ นั่นเรียกว่าการ balance เฟสคุณผู้ชม แต่สมมุติว่าคุณผู้ชมมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันรองรับระบบไฟ 3 เฟสได้นะครับ เช่นแอร์บนหัวผมเนี่ยมันใช้ไฟ 3 เฟสได้ ก็ต่อสายไฟเข้าไปเลยครับทั้ง 3 เฟส มันก็ใช้ไฟจากทั้ง 3 เฟสสามัคคีไปพร้อม ๆ กัน ไม่ต่างอะไรกับ Home Charger ที่ผมบอกเมื่อตอนต้นว่ามันรองรับ 22 กิโลวัตต์นะครับ 1 เส้นเข้าไป 7 เพราะฉะนั้นเข้าไป 3 เส้นมันก็ช่วยกันจนกลายเป็น 22 กิโลวัตต์ได้ ถ้ารถของคุณผู้ชมรองรับนั่นเองนะครับ ถามว่าข้อดีของระบบไฟ 3 เฟสคืออะไรครับ ไว้ว่างๆผมจะมาเล่าในรายละเอียดให้ฟังนะครับ แต่ว่าคร่าวๆก็คือว่าสมมุติว่าบ้านคุณผู้ชมไฟดับอะครับ พายุลมแรงพัดทำให้สายไฟขาดไป 1 เฟส ก็จะเจอว่าเอ้าบ้านหลังนั้นไฟดับบ้านหลังนี้ไฟไม่ดับ แต่บ้านคุณผู้ชมที่ใช้ไฟ 3 เฟสอะครับอาจจะเจออุปกรณ์ไฟฟ้าบางอย่างใช้การไม่ได้ เพราะว่าไฟมันไม่ได้จ่ายมาในเฟสนั้น แต่บางอย่างก็ใช้ได้ คุณผู้ชมก็ไปใช้ห้องที่ไฟมันติดแล้วกัน นี่คือประโยชน์ของไฟ 3 เฟสนะครับ กลับมาดูในเรื่องของค่ากระแสแอมแปร์นะครับ ต่อให้มิเตอร์ตัวนี้ครับมีไฟ 3 เฟส แต่ก็อย่าลืมว่ากระแสมันก็จ่ายเพียงแค่ 15 วงเล็บ 45 แอมป์ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในแต่ละเฟสนะครับ มันจะต้องจ่ายไฟไม่เกิน 45 แอมแปร์ครับ ทีนี้กลับมาดูที่ Home Charger ของเรานะครับ มันกินไฟอยู่ที่ 32 แอมป์แต่ว่าเจ้า Home Charger เนี้ยมันรองรับไฟแค่ 1 เฟสเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะต้องเลือกเอาสักเฟสหนึ่งอาจจะเอาเฟสหนึ่งไปใช้กับ Home Charger อีก 2 เฟสก็ไปแบ่งให้บ้านใช้ หรือถ้าคุณผู้ชมมี Home Charger สำหรับรถ 2 คัน ก็อาจจะเฟส1ไปรถคันแรกเฟส2ไปรถคันที่ 2 เฟส3ค่อยเอาไปให้บ้านใช้นะครับ ถึงแม้ว่าค่า constant ampere มันจะเขียนว่า 15 แอมป์ครับ แล้วก็peak ไปได้ถึง 45 แอมแปร์ แต่ว่า Home Charger 32 แอมป์มันอยู่ตรงกลางครับ ตรงนี้ผมไปถามการไฟฟ้ามาแล้ว เขาบอกว่าอนุญาตให้ใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมิเตอร์ 15 วงเล็บ 45 แอมป์ 3 เฟส ถือว่า อนุญาตให้ใช้กับ Home Charger ได้นะครับ แต่คุณผู้ชมต้อง balance เฟสดีๆนะ ไม่ใช่ว่าสมมติในเฟสนั้นเนี่ยมีทั้ง Home Charger แล้วคุณผู้ชมยังเอาแอร์มาต่ออีก เอาเครื่องทำน้ำอุ่นมาต่ออีก แล้วก็เปิดใช้พร้อมๆกันแบบนี้ไม่ได้ครับ ควรจะ balance เฟสให้แต่ละเฟสเนี่ยมีโหลดไฟฟ้าใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับ มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมคงจะสงสัยว่า อ้าว แล้วถ้ามิเตอร์ 15 วงเล็บ 45 แอมแปร์ 1 เฟสครับ มันจะใช้กับ Home Charger ได้ไหม ถ้าคิดในหลักการเดียวกับที่การไฟฟ้าบอกครับ มันก็ต้องบอกว่ามันใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมใช้ชาร์จรถที่ 32 แอมป์แล้วอ่ะ มันมีโอกาสเสี่ยงสูงมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะเปิดแอร์สักตัวหรือเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นไปด้วยที่ตัว main breaker ของบ้านคุณผู้ชมจะตัดทันที เพราะว่ามันใกล้เคียงกับค่าสูงสุดที่มิเตอร์มันรับได้แล้วครับ ก็คือ 45 แอมป์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าบ้านคุณผู้ชมเป็น 15 วงเล็บ 45 แอมแปร์ 1 เฟส การไฟฟ้าก็เลยบอกว่าไม่ควรนำมาใช้ทั้งบ้านแล้วก็ home charger ไปพร้อมๆกัน ควรจะขยายมิเตอร์ให้ใหญ่ขึ้น แต่ก็มีอยู่นะครับว่าถ้าบ้านของคุณผู้ชมเนี่ยไม่ได้อยู่ในเขตรับผิดชอบของการไฟฟ้านครหลวง บ้านคุณผู้ชมอยู่ต่างจังหวัด อาจจะขึ้นกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ สมมุติว่าบ้านคุณผู้ชมเป็น 15 วงเล็บ 45 บ้านคุณผู้ชมก็ใช้ไปเลย ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเอามาชาร์จรถไฟฟ้าเพิ่ม ไม่ต้องไปปรับขนาดให้มิเตอร์มันใหญ่ขึ้นก็ได้ครับ อนุญาตให้ขอมิเตอร์เพิ่มอีก 1 ตัวเลยครับ เป็นขนาด 15 วงเล็บ 45 แล้วก็ใช้มิเตอร์ตัวที่ขอเพิ่มเนี่ยชาร์จรถโดยเฉพาะเลย ใช้มันอย่างเดียวเลยครับ คือการชาร์จรถแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นบ้านคุณผู้ชมที่ทำแบบนี้จะมีมิเตอร์ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งใช้กับบ้านอีกตัวหนึ่งใช้กับรถเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอสรุปดังนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมอยากจะติด home charger ไว้ที่บ้านเพื่อจะชาร์จรถไฟฟ้านะครับ อย่างน้อยๆมิเตอร์ของคุณผู้ชมนะครับที่ควรจะมีคือ 30 วงเล็บ 100 แอมแปร์ 1 เฟสนะครับ หรือถ้ามิเตอร์ของคุณผู้ชมเป็น 3 เฟส เพียงแค่ 15 วงเล็บ 45 แอมแปร์ก็พอแล้วนะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือจะมากกว่านี้ก็ได้ครับ ไม่ผิดกติกา อย่างบ้านผมเองเนี่ยก็ใช้มิเตอร์ 30 วงเล็บ 100 แอมแปร์ 3 เฟส เพราะว่าผมเผื่อไว้ว่าบ้านผมเนี่ยในอนาคตอาจจะใช้รถไฟฟ้ามากกว่า 1 คัน แล้วก็อาจจะมีการทำกิจกรรมอะไรที่ใช้ไฟฟ้าสูงขึ้น ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ 30 วงเล็บ 100 3 เฟสนะครับ แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะการใช้ไฟฟ้า 3 เฟส มันก็อาจจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรหลาย ๆ อย่างในบ้านนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวมิเตอร์ สายไฟที่เดินเข้าก็ต้องเพิ่มจำนวนสายนะครับ รวมทั้ง main breaker ในบ้านนะครับ พูดง่าย ๆ คือแทบจะต้องเดินระบบไฟในบ้านใหม่เลยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมลองเลือกดูแล้วกันนะครับ ถ้ามิเตอร์ของคุณผู้ชมเนี่ยมีขนาดที่เล็กเกินไป อยากจะให้ใหญ่ขึ้น อยากจะเพิ่ม กระแสไฟฟ้าให้มากขึ้นเป็น 30 วงเล็บ100หรือว่าอยากจะเพิ่มเป็น 3 เฟส อันนี้แล้วแต่สำหรับวันนี้นะครับผมขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับมิเตอร์ไฟขั้นต่ำนะครับที่คุณผู้ชมควรจะมีสำหรับบ้านที่ต้องการที่จะชาร์จรถไฟฟ้าไปด้วยนะครับนั่นคือ 30 วงเล็บ 100 แอมแปร์ 1 เฟสหรือว่า 15 วงเล็บ 45 แอมแปร์ 3 เฟสนะครับหรือว่าถ้าบ้านคุณผู้ชมนะครับอยู่ในเขตรับผิดชอบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็คิดง่ายๆครับขอมิเตอร์เพิ่มอีก1ตัวเลย 15 วงเล็บ 45 1 เฟสพอแล้วครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ